สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ พี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ เรามากินข้าวยวน
วันนี้วันหยุด
วันหยุดครับ
เรามากินข้าวที่ต้นตาลขอนแก่น
ต้นตาลขอนแก่น
ในร้านนี้เราเคยมากินแล้ว
เคยกินแล้วครับ อันนี้คือสุกี้จินดา มากินตอนนั้นเบิดจักบาทวะ ห้าหกร้อยได้มั้งแพง
อืมประมาณเก้าร้อยเนี่ยนะกิน
เก้าร้อย อู้ แทบช็อก
เพราะว่าเขาขายกัน
กินข้าวคาบหนึ่งเก้าร้อย
เพราะตอนนั้นเขาขายไม้ละห้าบาทไงแล้วมันนิดเดียวเอง
วันนี้ วันนี้ มื้อนี้เรามาเซอร์ไพรส์น้องเบียร์ ไปเซ็นทรัลมาครับพี่น้องครับ อันนี้ ซื้ออันนี้ให้เลา พาม
ขอบคุณสำหรับนาฬิกานะคะ
เลาอยากได้นาฬิกาข้อยเลยพาเลาไปซื้อ โอ๊ยเพลง
แล้วพาหนูไปดู
เพลงลิขสิทธิ์ เพลงลิขสิทธิ์ หนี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 
แกพาหนูไปดูนั่น ไปดูของคาซิโอแล้วทีนี้น่ะมัน มันไม่มีอันถูกใจเพราะว่ามันไม่ขับผิวเรา
คาซิโอบ่เอา อันนี้ได้ของอิหยังบุนี่ อันนี้คืออะไรนะ
ได้ของได้ของเกรซ
เกรดครับ เกรด
เกรซบูสเกรซเกรซนี่แหละ
เออ
แมนบอกมันอ่านมาเกรซว่า
เกรดเพิ่นว่าเกรด
ถือกับบ่ได้เบิ่งเด้แต่ว่ามันเอื่นว่าหยัง
เพิ่นว่าของเกรด
แต่ว่าถามเขาเจ้าว่าเกรซ
วันหยุดเนาะพี่น้องครับ เก็บเงินได้ก็อยากซื้อสิ่งดีดีให้ตัวเอง เขาเอิ้นว่ามอบรางวัลให้เจ้าของครับ
แต่ว่าตอนนี้ไอ้หมอพี่หนูไอ้บ่ได้หมอมาเจ้าของ
เออ มันก็เป็นโอกาส เพราะว่า นางเคยซื้อรองเท้าให้ผมแล้วครั้งหนึ่ง นางซื้อ ซื้อรองเท้าคู่นั้นคู่ละห้าพัน ห้าพัน
ห้าพันเจ็ดอยู่ดอก
ห้าพันเท่าใดเกาะ
ห้าพันเจ็ดร้อยเท่าไหร่วะ
ห้าพันเจ็ดร้อยกว่าบาท เลายังซื้อให้ข้อยได้ อันนี้นาฬิกาเก้าพันกว่าบาทนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้จ่ายครึ่งหนึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดิ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันไหนมันประมาณสามพันเท่าไหร่สามพันกว่าบาท
โอ้แต่มันก็ลบ ไม่ แต่ครึ่งหนึ่งมันประมาณสี่พันกว่าบาทอยู่ จักเขาบอกว่าจั่งใด เขา เขาบอกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พนักงานเขาอาจจะใส่ส่วนลดหยังเขาเนี่ยมั้งใส่
เออ มันมีส่วนลดอิหยังบ่รู้ แต่ว่า
มันเป็นส่วนลดวันวาเลนไทน์ที่มันใกล้
เออ เออเออ
ใกล้หมดอันนี้แล้ว มันเป็นโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์ไง
เหลืออยู่ จากเก้าพันเก้าเหลืออยู่สามพัน สามพันสาม ก็เลยโชคดี โชคดีไป ก็เลยว่า แต่ว่านาฬิกามัน
จบ
มันสวยไง
สวยมันขับผิวเราเรา
มันเหลี่ยมมาบมาบนะ มัน
เราผิวสองสีมันต้องใช้เป็นพวกเครื่องประดับสีทอง
เออ มัน มัน มันเหลี่ยมดีไหม
เนี่ยอันนี้อันนี้ก็ซื้อมาแล้วสองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าอยากทำว่าจะเก็บเงินทำอันนั้นทองที่แบบเส้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็ทำเป็นชื่อตัวเอง
เออ เดี๋ยวเรา
ปีหน้าก่อนมันต้อง
ปิดวง ปิดวงจั่งว่ากัน
ปีหน้าเพราะว่ามันต้องมีกำลังใจในการแบบถ่ายคลิป
ถ้าเงิน แม่น
แต่ละปีแต่ละปีไปเพราะงั้นเราจะขี้เกียจ
เขาเอิ้นว่าหยังก็ซื้อของให้เจ้าของแบบมีกำลังใจในการถ่ายคลิป เกิดหยังเก็บเงิน
มันมีกำลังใจให้เราหาเงิน
แม่น แล้วก็แจ้งแจ้ง
เพราะว่าปีที่แล้วหนูเก็บเงินได้อยู่เด็ก
แล้วสิ้นเดือนนี้นะ สิ้นเดือนนี้จะ จะ จะจองทำน้องโนแล้ว น้องจะโนตมแล้ว น้องจะทำนมแล้วนะครับ บู๊ย เสริมบุคลิกแล้วก็หน้างานเราแบบว่าขายความเซ็กซีเนาะ นั่งลงนี่แมว ขายความเซ็กซีเราก็ เราก็สนับสนุนเต็มที่จั่งซี้นะ บ่ค่อยห้ามปานใดเดะเรื่องหมู่นี้
หาหายากเด้ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่
โอ้ปวดแขน
ตั้งแต่มีแฟนมาเนาะไอ้บาสเป็นคนที่บ่ห้ามอิหยังเลย สนับสนุนโพดจนเกรงใจแหม
ซื้ออย่างเดียวครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่สิพ้อแต่คนแบบว่าบ่ต้องเอาดอก
ไม่มีคำว่าแพง ถ้าเรา เราหาเงินเป็น หาเงินได้ หาเงินได้ตามที่ราคาที่เราซื้อมาได้ เราก็ใช้ไป หาไป อย่าไปคิดเสียดายพี่น้อง เกิดมาครั้งเดียวใช้ครั้งเดียว อยู่ครั้งเดียว ใช้ให้มันเต็มที่เลย สิจักบาทก็ช่าง เพราะว่ามัน มันเรามักแม่นบ่ อันนี้คือสิ่งที่เรามักเราก็ซื้อเข้าไป ซื้อลงไปซื้อหลายหลาย อืม ขนาดกางเกงจั่งซี้ ตัวจั่งซี้ กางเกงเงี้ย ตัวละเป็นพันผมก็กล้าซื้อเลย เพราะว่าหยังติ มัน มันเป็นความชอบส่วนตัวไหม เราก็อัปเกรดตัวเองขึ้น แล้วก็ เกินหยังล่ะ เฮ็ดให้เจ้าของดูดีขึ้น
เพราะว่าเราเจอเอฟ
แต่ก่อนเรา
ซี แต่ก่อนแต่ก่อนหนูไม่ได้คิดว่าหนูต้องแบบมาแต่งตัว
เออ แม่น
หรือว่ามาแต่งหน้าหน้างานเพราะเราไม่จำเป็นเลย
อีหลี
แต่ว่าพอเรา
ใช่แล้ว
<coughs>
อุ๊ย สูทสวยจังเลย
พอเราจะเชื่อบ่ว่าพอมื้อหนึ่งอะหนูต้องไปเจอ เอฟ ซี เยอะมากเลย
เออ
สิ่งที่เขาพูดกับหนูก็คือทำไมไม่ตรงปก
เออ
คือขี้ร้ายแท้จั่งซี้แหมเราก็เลยแบบเอ้าเราคือเว้าจั่งซั้นว่าจั่งซี้ล่ะแล้วอีพ่อกรรชัยเลาก็บอกว่าเราพ้อ
เออ
เอฟ ซี ซุงานเราเราต้องแต่งตัวให้แบบ
แม่น คือเราต้องเฮ็ดดูดีแม่น
ให้ดูดีขึ้นใช่เราก็เลยแบบต้องซื้อแพงเท่าไรเราก็ต้องซื้อ
แม่น
แต่ก่อนหนูแต่ก่อนหนูบ่แต่ก่อนหนูสิแบบสิเว้าว่านี่หนูก็นอนหน้างานหนูบ่จำเป็นต้องแต่งจั่งซี้
ห้ามแพง เออ
ส่วนใหญ่ทำไมเขาไม่เข้าใจเราเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังทำไมเขาไม่เข้าใจเรา
เออ
แต่พอเราพ้อคำหนึ่งที่เขาเจ้าเว้ามานี่ล่ะอึ้งเลยค่ะเราเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงเนาะ
ทำไม เป็น ทำไมไม่เหมือนในคลิป ทำไมไม่อันนั้นอันนี้
แม่น
โอ้ หลากหลายครับ เอฟ ซี ก็มีหลากหลายคือกัน ผู้ ผู้ดีก็ดีดีเดะ
เราก็เลยแบบว่าต้องต้องลุกขึ้นมาแต่งตัวต้องลุกขึ้นมาแต่งหน้าให้มันเสียเวลาเราก็ต้องลุกขึ้นมาแต่ก่อนหนูแล่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาปุ๊บสิแล่นถ่ายคลิปโลดเดะ
เออ อืม
ซุมื้อนี้คันบ่ทากันแดดบ่ได้ไม่ได้
แม่น
ไม่ได้ทาลิปตัวหนึ่งก็ออกมาไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่แล้ว เขา
แต่ว่าหน้านี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยทุกคน
เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
ทาลิปแล้วมันออกหมดแล้ว
เรา เรา คนเห็น คนเห็นเราหน้ากล้องหลายแรง แล้วเวลาเรา เขามาพ้อกับตัวจริงของเราจั่งซี้เนาะ
แล้วเวลาแบบเราเจอ เอฟ ซี แบบอุ๊ยตัวจริงทำไมน่ารักจังดูดีกว่าในกล้องอะไรเราแบบว้ายทำไมมันจึ๊กจิกสิกรี๊ดดังๆจั่งซี้
แม่น เออ ดีใจหลาย อุ๊ย ร้านเกิบ อุ๊ย ร้านเกิบสวยจังเลย
อุ๊ยมันสวย
สีเขียวอะ
สีเขียวตัวใดวะ
เดี๋ยวไปเบิ่งไว้ก่อน ปิดวงบัดห่ามี อั่น เซอร์ไพรส์ให้เจ้าของจั่งซี้นะ
เขียวอิหยังเขียวนี่บ่
ไม่ใช่ตัวนี้
โอ้นึกว่าแต่
สวย โอ้ แต่มันเป็นเกิบผู้หญิง มันเกิบน้อยอะ แต่ว่าบัดนี้ อั่น
ใส่ได้ไหมใส่ให้หนูเบิ่งแน่นี่แบบเนี้ย
ไรเดอร์ครับ ไรเดอร์
อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน
บ่แม่นไดเดอร์แมน ขี้เดาอีกวะ
มันน่ะอันนี้มันน่ารักจัง
อันนี้สไตล์ญี่ปุ่น
แล้วหนูเบิ่งหนังงานทำมัน
วันนี้เรามาละลายซับเล่นนะฮะ โอ๊ย บ่แม่น เขาเอิ้นว่าหยัง หาความสุขใส่ตัวเจ้าของวันหยุดโดนโดนเทื่อสิได้มาเลาะแบบนี้เดะ
โลกินแน่นอนกัน
ปกติเรา ปกติเราไปงานบ่อยจนไม่มีเวลาว่าง งานมันหลายโพดนะ
มีเวลาบอกมาแบบ
เออบ่มีเวลาฮอด บ่มีฮอดเวลาสิมาหาความสุขใส่ตัวเจ้าของ มื้อนี้พึ่งส่ง ทำอะไรนะ เสื้อผ้าแหม พี่น้องส่งเสื้อผ้ามาแม่นบ่ วันนี้เราแพ็กของ
แล้วบางชุดมันไม่ได้ใส่หน้างานเราก็เลย
เราแพ็กของกลับบ้านแล้ว
ว่า เอาไปไว้บ้าน
ใช่แล้ว
ไปไว้บ้านก่อนเนาะมีเวลาเก็บแล้วค่อยใส่
มันหลายโพด แม่น มันหลายเกินไปนะ ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อที่เพิ่นส่งหยังมาให้หลายหลาย
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะแม่หญิงชอบปากกา
แม่น
แล้วก็
เพิ่นส่งเสื้อผ้ามาให้
เอ่อหลายๆคนแม่เราสิส่งมาให้แม่แกบอกว่าอยากให้เราแต่งตัวดูดีอย่างเงี้ยแต่งตัวสะอาดแกก็สิบอกว่าสระผม
แม่น
แต่ว่าการที่เรา การที่เราสระผมมันทำให้เราดูดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์อีหลี
เออ ถือ แป๊บหนึ่ง
จริง ๆ ทุกคนแล้วก็แบบ
อ๋อไม่ได้ไป
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็อยากให้เราแบบว่าแต่งตัวดูดีแต่งตัว
อืมใช่แล้ว
ถ้าหนูดูดีพี่บาสแกก็จะดูดีไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว
แป๊บหนึ่ง
อันนี้ก็สวยนะ
ไม่ ผ้าไม่ดี ไป อุ๊ย พ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
หาบ่ดีเพราะว่าเจ้าของบ่อยาก